สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับ Good Life Channel ครับวันนี้เรามารีวิวเจ้านี่นะฮะลำโพงทรงกลมนะฮะผมประมูลได้มาจากเว็บ Chilindo ครับในราคา 56 บาทนะครับส่วนราคาขายทางอินเทอร์เน็ตก็อยู่ประมาณ 85 บาทจนถึง 299 ประมาณนั้นนะครับเป็นลำโพงนะฮะสำหรับเชื่อมต่อกับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC แล็ปท็อป iPad โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะเชื่อมต่อกับ DVD ฟังเสียงได้นะครับเครื่องเล่น MP3 หรือว่าเครื่องเล่นเสียงพวกไฮไฟนั่นเองนะครับเขาบอกว่า Multimedia Speaker System Dynamic Modern Sound System 2.0 Channel Multimedia Speaker นะฮะก็คือตัว speaker หรือว่าลำโพงให้เสียงขนาดเล็กนั่นเองนะฮะตัวนี้นี่ดูจากรูปแบบกล่องนะฮะเขาบอกว่ามีหลายสีนะครับแต่ตัวที่ผมประมูลได้มาจะเป็นสีแดงนะฮะตามนี้นะครับ โอเคมาแกะกันดูดีกว่าฮะภายในนะครับลืมบอกไปตัวนี้รีวิวเสร็จแจกเหมือนเดิมนะครับกับเจ้าบูโน่รีวิวแล้วแจกเนี่ยใครอยากได้ดูจบแล้วกันฮะว่าวันนี้จะมีกติกาอะไรให้คุณเล่นกันนะฮะร่วมสนุกกันนะครับมาดูด้านในนะฮะด้านในก็แพ็คมาเรียบร้อยดีนะครับมีลำโพงมาให้2ดอกนะครับนี่ห่อมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมขอขยับไปนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคนี่นะฮะ ลักษณะ ภายนอกนะครับก็โอเคนะฮะรูปร่างหน้าตาก็เป็นลำโพงทรงกลมนะฮะ นะครับถูกต้องเขาเรียกว่าตรงปกนะฮะอย่างเงี้ยนี่แล้วก็มี สายนะฮะเป็นให้กำลังไฟตัวนี้เป็นสาย ให้ไฟของมันนะฮะ5โวลต์นะฮะเป็นแบบ USB แล้วก็เป็นแจ็ค35 มม.แบบ2ขีดนะครับแสดงว่าตัวนี้นี่ไม่มีไมโครโฟนนะฮะการใช้งานนะครับก็เชื่อมต่อกับพวก โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับแต่ว่าเสียบโดยตรงนี้จะไม่มีเสียงนะครับเพราะต้องมีไฟเลี้ยงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอา power bank มาเสียบก่อนแล้วกันนะครับนี่ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีตัวควบคุมระดับเสียงนะฮะเป็น ขีดเล็กๆตรงนี้ฮะแมนนวลนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาให้ลองเทสดูก่อนดีกว่านะครับไอ้นี่ก็เป็น เครื่องเล่น MP3 นะฮะของ ที่ประมูลจากเว็บ Chilindo นะฮะเนี่ยธรรมดาธรรมดาเลยนะเสียบเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวลองกด play ดูแล้วกันนะฮะเนี่ย โอเคนะฮะเสียงเข้าดีนะครับ ก็ถือว่าเสียงใช้ได้นะฮะเสียงดังพอสมควรนะฮะใช้แทนโทรศัพท์มือถือน่าจะเสียงดีกว่านะครับ สำหรับคุณภาพเสียงนะผมว่าตัวนี้นี่พอฟังได้นะฮะฟังเพลินๆนะครับดูหนังฟังเพลงอาจจะไม่ได้ให้เสียงเบสเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับระดับความดังนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวลองมาใช้ดูกับโทรศัพท์มือถือกันบ้างดีกว่านะครับนี่นะเดี๋ยวผมมาเสียบโทรศัพท์มือถือบ้างแล้วกันนะครับว่า ระดับเสียงออกมาเป็นยังไงนะฮะ โอเคฮะเสียงก็ออกมาโอเคนะเสียงดังพอสมควรนะครับ นี่เราวางดูนะฮะนี่สมมติว่านั่งดูหนังนะฮะมีเสียงออกมาด้วยนะครับ โอเคนะดูรูปร่างหน้าตา เอาบูโน่มาดามด้านหลังหน่อยแล้วกัน เข้าท่าเข้าท่า มา อ่ะหยุดไว้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าโอเคนะครับประทับใจดีนะฮะเราก็สามารถพกพาได้นะคุณมี power bank 1 ตัวนะครับก็ให้ไฟเลี้ยงสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้นะฮะแล้วก็ ใช้โทรศัพท์มือถือหรือเครื่องเล่น MP3 หรือว่าคุณจะต่อกับพวกแล็ปท็อป iPad หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ก็สามารถใช้งานได้นะครับก็ถือว่าเป็น speaker สำหรับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กมาตรฐานนะครับทั่วไปแต่ที่มันโอเคก็คือมันราคาถูกนะฮะใครที่อยากจะประมูลก็แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้ประมูลให้ต่ำกว่าประมาณ60 บาทเนี่ยกำลังดีเลยนะฮะแพงกว่านั้นคงไม่โอเคนะฮะผมว่ามันแพงเกินไปนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะผมให้ผ่านแล้วกันนะครับใครอยากได้สินค้าตัวนี้นะฮะ โอเคมารีวิวแล้วแจกกับ เจ้าบูโน่นะครับติชมรายการเข้ามานะฮะตามด้วยคำว่าบรูโน่นะฮะนี่นะฮะแล้วก็มาลุ้นกันดูว่าคอมเมนต์คุณ นะฮะจะได้รับการคัดเลือกมาแจกฟรีสำหรับเจ้าลำโพงทรงกลมนี่หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตาม Good Life Channel แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> รีวิวแล้วแจกครับ